กกอกนะคะ วันนี้แม่ดาก็มา นั่งฟังธรรมที่วัดด่านพระอินทร์นะคะ
เหรอที่ไหนทำอยู่ที่ไหน อ่า
พระท่านพาสวดไปแล้วหนึ่งยกก็ นั่ง ก็พัก
ว่าตอนนี้มัน
ดื่มน้ำ
เออ
เขาก็จะนั่งเว้นระยะห่างนะคะ
จ้ะ
มันขึ้นป่ะ
ปิดไฟบน
อยู่ที่โน่นยังไม่ขึ้นเลย
ปิดปิดหลอดนั่นก็ได้หลอดคุณ
มากับลุงพลนะคะ
นี่นะ ปิดตลอดนั่นก็ได้
ผม ผมว่าโอ้ยภาพวาดเลยคือจังผู้เฒ่าสมัยโบราณนะผมไม่กล้าเอาไว้ครับผมย่านมันเป็นอย่างบ่ได้ผมไม่ได้เปิดอ่านเลยผมบ่กล้าเบิ่งเลย บ่ได้อ่าน บ่ได้อ่านเลย เก็บไปแต่เนาะบ่ได้เก็บเนาะบ่ได้เนาะ ที่แรกผมก็เข้าใจว่าเป็นของปู่คัมภีร์ลืมไว้แต่ผมก็บ่กล้าบ่กล้าเก็บไว้ผมย้านเป็นปัญหาทางในผมเปิดเบิ่งเลย
ตกลงวันต่อมออันแม่ย่ามื้อนี้ต่ออาจารย์คือว่าเก่าคำเฮียม เฮียมบ่ละกุล
ปิดไฟแล้วพระท่านจะสวดแล้วนะคะ
ที่ในเพราะว่าเก่าคำ
เอากระเป๋าลากกระโปรงกระเป๋าเลยอยู่นู่นน่ะอยู่บ้านลุงพล
เป็นว่าปูว่ามือเก่าคำบ่เลย
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ฮะ
แล้วก็ขอให้
ไม่คือ
ถ้า
เป็นเสื้อผ้าไอ้ชุดขาวที่เอามาเนี่ย
เราเทวดาที่อยู่ณที่นี้
ชุดขาว
คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็
มาบวชก็เอามีแต่ชุดขาวมา
ขอให้ดลบันดาลขออำนาจคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์จงดลบันดาลขอให้มีคนติดตามกดไลค์กดแชร์กด
จ้า
subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ
รอบนี้เอาเอาเอา
ลูก ขอขมาถ่ายด้วยนะคะ
อ่า
การฟังฉบับผมลองนะครับ คนคนกกอกเลย
มาไหน
เรียนคุณดูเรียนอาจารย์นะผมลอง
ก็จะนั่งเว้นระยะห่างกันนะคะ
ไอหนีกันซะแล้วนี่ มาไม่ทันมามาอยู่กี่วัน
ใช่ธรรมดา
เหรอ อ๋อ ป้าก็เรามาคนเดียวป้าไม่เคยมาหรอก
มันก็มันก็มันก็
ป้ากระดุงดุงดุงมาคนเดียว
ใต้ฐานบ่อุ้ยใต้ฐานผู้พิราบบ่ ก็บ่เฮ็ดเป็นฐานข้างในเป็นห้องเก็บ
แม่ต้องลมต้องฝนมา
หยุดเรื่องมองกัน
นายอันมึงยังเกี่ยวกับเป็นประวัติของปูปริจิตร
เออภาพผู้
ผู้เฒ่า
แบบโบราณดีครับ
เป็นภาพวาดมันมันก็ดู
เบิ่งให้
ลึกๆแบบแบบ
เป็นหนังสืออย่างนั้นผมก็บ่กล้าถือบ่กล้าจับเลย
มันเป็นภาพ
ยายของลุงพลหรือเปล่า
ฉันก็บอกว่า
มาเป็นแบบนั้น
ไฟดับแล้วขออนุญาตไป
ตอนนี้เวลา
แม่เพิ่นปิดไฟบ่เพิ่นปิดไฟนะ
สี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีพร้อมแล้วก็พนมมือขึ้นนะโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ
ตัสสะพุทโธ
พุทโธ
ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
พุทโธ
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 สัมมาอรหัง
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 พุทธานุสติ
พุทธานุสติ
ธัมมานุสติ
ธัมมานุสติ
สังฆานุสติ
สังฆานุสติ
เทวานุสติ
เทวานุสติ
ตัวไม่ใช่ของกู
ตัวไม่ใช่ของกู
กายไม่ใช่ของกู
กายไม่ใช่ของกู
ใจไม่ใช่ของกู
ใจไม่ใช่ของกู
สมบัติไม่ใช่ของกู
สมบัติไม่ใช่ของกู
ตัวไม่ใช่ของกู
ตัวไม่ใช่ของกู
กายไม่ใช่ของกู
กายไม่ใช่ของกู
ใจไม่ใช่ของกู
ใจไม่ใช่ของกู
สมบัติไม่ใช่ของกู
สมบัติไม่ใช่ของกู
ตัวไม่ใช่ของกู
ตัวไม่ใช่ของกู
กายไม่ใช่ของกู
กายไม่ใช่ของกู
ใจไม่ใช่ของกู
ใจไม่ใช่ของกู
สมบัติไม่ใช่ของกู
สมบัติไม่ใช่ของกู
คราวนี้ก็ให้เราอยู่ในท่าของสมาธิ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
นะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ขาขวาทับขาซ้าย
กดซับสไครบ์ ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ